มาตกปลาช่อนครับ หนองปลาดุก ไม้หนองปลาดุก นี่ไอ้หนงฝั่งนู้น ดูนะไอ้หนงงัดละหนงงัดละ งัดงัดงัดไอ้หนง นะครับตามครับ ว่าจะหมานไหม คันสปินมา มัน ตีสู้ลมจะได้ไม่ฟู่ นะครับคันสปิน ตีทุกปลาปลากระสูบก็ตี ปลาช่อนก็ตี ลุยลุย เดินหนอนก่อน เดินนอนบ่หรือเดินกระดี่ กระดี่ก็ได้ปะ หนอนยังไม่มัดเลย ขนม เมื่อวานนี้ ตีกระดี่ก่อน ค่อยเดินหนอน เมื่อกี้นี่ปล่อยเต่าตรงนี้ <laughs> ไปยัง เต่าไอ้เต่า โอ้ยลมไปแล้ววันนี้ โอ้ยลม ลมเกิน โอ้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวสมัยใหม่ ใช้รถเกี่ยว คันนึงอยู่พุ่น อุ้ย กัดแล้วกัดแล้วโดนแล้ว นี่ช่อน ช่อนโอ้ยหลุด <laughs> ช่อนเล็ก